Audio Jungle.
Ronaldo หลุยส์ นาซาริโอ เดลิมา ชื่อเต็มของ Ronaldo R9 ตำนานกองหน้าของทีมชาติบราซิล เขาเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรแรกอย่างคูเซโร ในฤดูกาลแรกที่เขาลงสนาม เขายิงไป 12 ประตูจาก 14 เกมที่ลงเล่น ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 17 ปี และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ถูกสโมสรยักษ์ใหญ่อย่าง PSV Eindhoven ดึงตัวไปร่วมทัพ และความร้อนแรงของ Ronaldo ก็เป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป เขาได้พเนจรไปหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด เอซีมิลาน ก่อนที่เขาจะกลับมาแขวนสตั๊ดในทีมบ้านเกิดอย่างโครินเทียน เราไปดูสถิติตลอดอาชีพการค้าแข้งของ Ronaldo กันว่ามีอะไรบ้าง เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 454 นัด ทำประตูไปทั้งหมด 298 ประตู แอสซิสต์ทั้งหมด 76 แอสซิสต์ เขาคว้าแชมป์ในระดับสโมสรมากมาย ประกอบไปด้วยลาลิก้า 2 สมัย สเปนิชซูเปอร์คัพวินเนอร์ 2 สมัย และรายการอื่นอีกเพียบ ในส่วนของทีมชาติ เจ้าตัวคว้าแชมป์โลก 2 สมัย และแชมป์โคปาอเมริกา 2 สมัย ในส่วนของรางวัลส่วนตัว เจ้าตัวคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ 2 สมัย และรางวัลส่วนตัวอีกมากมาย และนี่คือสถิติของโล้นทองคำอย่าง Ronaldo